สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวตัวกลม channel แล้วนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวจ้า วัดท่าซุงจ้า พี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยววิหารแก้วเด้อจ้า แล้วก็สิพาพี่น้องไปชมปราสาททองคำนำจ้าพี่น้องจ๋า จั่งใดพี่น้องก็ไปชมบรรยากาศได้เลยเด้อจ้า พี่น้องก็อย่าลืมมาขอพรหลวงพ่อฤาษีลิงดำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อยู่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เป็นจังหวัดของคุณพ่อน้องอินเตอร์เองจ้า มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดธุระอยู่อุทัยธานีเนาะจ้า ก็เลยได้แวะมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวตัวกลมเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องข้อยก็ลืมถ่ายเป็นวิดีโอข้อยก็ถ่ายแต่รูป จั่งใดพี่น้องก็เบิ่งรูปไปก่อนเด้อจ้า คันถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ งามงามงามคักงามแน่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปราสาททองคำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อย่าลืมมาแวะเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องจ๋าพอเสร็จจากที่ไปเที่ยวมาแล้วพี่น้อง บัดทีนี้ก็ได้มาแวะกินข้าวกันจ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนสิเดินทางกลับชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาแวะกินข้าวข้างทางก่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็กินส้มตำคือเก่าเลยจ้า แต่ว่าบ่ได้ตำเองเด้อพี่น้อง แม่ค้าตำจ้า แล้วก็สิมีส้มตำไก่ย่าง แล้วก็สิมีน้ำตกพี่น้องเนาะ มีปลาเผานำจ้า สาวน้อยอินเตอร์นางก็มักมักมักเที่ยวคักเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะนางก็แบบว่าบ่งอแงเด้อพี่น้อง นางมักเที่ยวเนาะ เป็นเด็กที่อารมณ์ดีพี่น้อง ร่าเริงไปไสไปได้เบิด เขาพาไปเที่ยวไสก็ไปเบิด พี่น้องเบิ่งน้องสาวฉัน มันกินคือว่าหยังมันกินคักกินแหน่พี่น้อง ไอติมนี่บ่ได้กินถ้วยเดียวเด้อพี่น้อง กินเบิ้ลสองถ้วยพู้นนะ มันกินได้คักกินได้แหน่พี่น้องเอ้ย กินจั่งใดก็บ่อ้วน บัดแค่ข้อยแค่ดมซื่อๆก็อ้วนพี่น้อง จั่งใดพี่น้องจ๋า คันถูกใจมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า ติชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ได้เลยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวตัวกลมเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหั้นล่ะ เบิ่งสาวน้อยอินเตอร์ข้อยนางร่าเริงคักพี่น้อง ถึงเวลากลับชลบุรีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายพี่น้องจ๋า